เพื่อนๆทุกคน วิดีโอนี้ก็เป็นคอร์ส สอนสร้างเว็บไซต์ด้วย Wordpress นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่ละส่วน ในหน้าแดชบอร์ดของ Wordpress ทำอะไรได้บ้าง หลักๆแล้ว Wordpress จะมีส่วนสำคัญอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนฮะ ส่วนแรกคือหน้าเว็บไซต์ แล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดก็คือหน้าแอดมินของเรานะฮะ ขั้นตอนต่อมาก็ ถ้าเราจะดูที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะฮะ ก็ให้เอาเมาส์มาแตะที่ตรง admin bar นะฮะ ที่ My Home Builder แล้วก็ให้เอาเมาส์มาวางที่ เยี่ยมชมเว็บไซต์นะฮะ จากนั้นก็ให้ทำการคลิกขวา แล้วก็ให้เลือกที่ Open New Tab นะฮะ แล้วก็นี่คือส่วนหน้าเว็บไซต์ของเรานะฮะ จากนั้นก็กลับมาที่หน้า แดชบอร์ดที่แอดมินเหมือนเดิมนะฮะ รายละเอียดก็จะ มีประมาณนี้นะฮะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเอาเมาส์มาแตะที่ ตรงสร้างใหม่นะฮะ ตรงสร้างใหม่ก็จะมีเมนู4เมนู เมนูแรกก็เรื่อง คืออะไร เรื่องคือ เป็นการโพสต์ อัปเดต คอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็สื่อคืออะไร ก็สื่อเกี่ยวกับพวกวิดีโอแล้วก็รูปภาพ แล้วก็เมนูหน้าคืออะไร ก็ เป็นการสร้างหน้าขึ้นมา จะเป็นส่วนที่ ข้อมูลที่ไม่ได้มีการอัปเดตบ่อย เหมือนกับการสร้างเรื่องโพสต์นะฮะ การสร้างหน้ามีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นการสร้างหน้า About Us หน้าติดต่อเราเกี่ยวกับเรา หรือหน้าโปรโมชั่น หรือหน้ารีวิว จากนั้นเมนูที่ 4 ก็ผู้ใช้ ผู้ใช้คืออะไร ก็เป็นเมนูที่บอกว่า มีใครบ้าง มีอีเมลใครบ้าง แล้วก็บทบาทของคนคนนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะฮะ ก็จะมี เมนูเรื่องนะฮะ ถ้าเราเอาเมาส์มาแตะ ก็จะมี เมนูย่อยที่แสดงขึ้นมา ก็เรื่องทั้งหมด เขียนเรื่องใหม่ หมวดหมู่ แล้วก็ป้ายกำกับนะฮะ เราลองคลิกมาที่เรื่องทั้งหมดนะฮะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ถ้าคลิกที่ เขียนเรื่องใหม่ ก็จะมีรายละเอียดตามนี้นะฮะ จากนั้นก็ให้กดที่ตรงไอคอน WordPress นะฮะ เพื่อกลับไปที่หน้าหลัก ต่อไปก็เป็นเมนูหมวดหมู่นะฮะ ก็เป็นการเพิ่ม category ของเรานะฮะ แล้วก็ป้ายกำกับก็คลิกมาดูได้นะฮะ ส่วนเมนูที่2ก็เมนูสื่อนะฮะ เอาเมาส์มาแตะก็จะมีคลังสื่อเพิ่มไฟล์ใหม่ ก็ให้คลิกที่คลังสื่อ เข้ามาดูนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ให้เราคลิกที่เพิ่มไฟล์ใหม่นะฮะ ก็เราสามารถเอารูปภาพมาวางได้นะฮะ แล้วก็ขนาดการอัปโหลดไฟล์ก็ ไม่เกิน 512 เมกนะฮะ เมนูที่3ก็เมนูหน้า ก็จะมีเมนูย่อยอีก2เมนูนะฮะ ก็เป็น หน้าทั้งหมด แล้วก็เขียนหน้าใหม่ ให้เราคลิกที่หน้าทั้งหมดนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มี Simple Page Privacy Policy นะฮะ จากนั้นมาก็ให้เราคลิกที่เขียนหน้าใหม่นะฮะ หน้ารายละเอียดการสร้างหน้าใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราคลิกที่ไอคอน Wordpress เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มาที่เมนูที่ 4 ความเห็นนะฮะ ส่วนนี้ก็ จะเป็นข้อมูลที่แสดงจาก การคอมเมนต์จาก หน้าเว็บของเรานะฮะ ว่า user คนไหนบ้างที่คอมเมนต์มา มีรายละเอียดอะไรบ้าง ก็ผู้เขียนเป็นใคร ความเห็นคอมเมนต์มาเกี่ยวกับอะไร ส่วนเมนูที่ 6 ก็ รูปแบบเว็บนะฮะ รูปแบบเว็บก็จะมีธีมนะฮะ แล้วก็ Editor ให้เราคลิกมาที่ธีมนะฮะ นี่คือเป็นหน้าตาธีมที่ Wordpress เตรียมมาให้เราแบบ default นะฮะ แต่ส่วนที่สำคัญคือเราสามารถ add new เพื่อเลือกธีมใหม่ได้นะฮะ Wordpress มีธีมให้เราเลือกใช้มาก เยอะมากมายเลยนะฮะ จากนั้นก็ให้เราคลิกมาที่เมนูปลั๊กอินนะฮะ เราก็เอาเมาส์วางที่เมนูปลั๊กอินเหมือนเดิม ส่วนเมนูย่อยก็จะมี ปลั๊กอินที่ติดตั้งแล้ว แล้วก็เพิ่มปลั๊กอินใหม่ ปลั๊กอินคืออะไร ปลั๊กอินเป็นตัวเสริมที่ ทำให้ Wordpress เรามีลูกเล่นได้มากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาคลิกดูที่ ปลั๊กอินที่ติดตั้งแล้วนะฮะ ส่วนที่เห็นทั้งหมดก็เป็นส่วนที่ Wordpress Default Plugin มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าเราจะเพิ่มปลั๊กอินใหม่ เราก็สามารถ คลิกมาที่เพิ่ม ปลั๊กอินใหม่นะฮะ ปลั๊กอินก็มีให้เราเลือกใช้ เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบที่ว่าต้อง จ่ายเงินซื้อใช้นะฮะ ส่วนปลั๊กอินที่เราจะติดตั้ง เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปนะคะว่า เราจะใช้ปลั๊กอินอะไรบ้างในการ สร้างเว็บไซต์ของเราขึ้นมา ส่วนเมนูผู้ใช้นะคะก็เอาเมาส์มาวางเหมือนเดิม แล้วก็จะมีเมนูย่อยมา 3 เมนูก็ มีเมนูผู้ใช้ทั้งหมด เพิ่มผู้ใช้ใหม่ ข้อมูลส่วนตัว ก็ให้เราคลิกมาที่เมนูผู้ใช้ทั้งหมดนะคะ ก็จะบอกว่าผู้ใช้ชื่อว่าอะไร อีเมลอะไร บทบาท หมายถึงว่า สามารถทำอะไร สิทธิ์การใช้สามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าเราต้องการเพิ่มผู้ใช้ใหม่ก็ให้คลิกนะฮะ คลิกเข้ามาดู ก็ รายละเอียดตามฟอร์ม ก็ให้ใส่ ชื่อผู้ใช้ อีเมล ชื่อนามสกุลอะไร ตามนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็บทบาทก็เลือกว่าเขาสามารถ ทำอะไรได้บ้าง อย่าง มีสิทธิ์แค่เป็นสมาชิกรับข่าว หรือผู้มีส่วนร่วม หรือเป็นผู้เขียน ผู้ตรวจทาน หรือผู้ควบคุมนะฮะ ก็แต่ละสิทธิ์ก็มีสิทธิ์เข้าใช้งานไม่เหมือนกัน แล้วก็ต่อไปก็ให้คลิกมาที่ข้อมูลส่วนตัวนะฮะ ข้อมูลส่วนตัวก็มีอะไรบ้าง แก้ไขตัวแก้ไขเสมือนจริง การเน้นไวยากรณ์ เปิดใช้ไหม Admin Console Admin Color ก็สามารถเลือกสี default ของ แอดมินของเราได้นะฮะ ส่วนอื่นๆก็ แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ จากนั้นก็ให้คลิกมาที่เครื่องมือนะฮะ เราก็เอาเมาส์มาแตะเหมือนเดิม เครื่องมือมีอะไรบ้าง เครื่องมือที่ใช้ได้ นำเข้านำออก สุขภาพของเว็บ จากนั้นก็ให้เราเอา มาที่เมนูตั้งค่านะฮะ เมนูตั้งค่าก็จะมีเมนูย่อย ก็เมนูทั่วไป การเขียน การอ่าน การสนทนา สื่อ ลิงก์ถาวร ส่วนตัว จากนั้นก็ให้เราเลือกมาที่ เมนูย่อยทั่วไปนะฮะ เป็นการตั้งค่าทั่วไปของ WordPress นะฮะ ก็หัวข้อเว็บ เราสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ ก็คำอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับเว็บของเรานะฮะ ส่วนที่อยู่ WordPress URL ที่อยู่เว็บไซต์ก็เหมือนกันนะฮะ แล้วก็อีเมล ส่วนของเขตเวลาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น Bangkok นะฮะ ก็ UTC +7 จากนั้นก็ให้ทำการกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะฮะ การเขียน ส่วนนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างก่อนนะฮะ บริการอัปเดตคืออะไรก็ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะฮะ เมื่อคุณเผยแผ่เรื่องใหม่ WordPress จะทำการ เตือนเว็บไซต์บริการอัปเดตเหล่านี้ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมก็ให้เราคลิกที่ บริการอัปเดตเลยนะฮะ ก็ให้เรา ทำการ Copy นะฮะ จากนั้นก็ให้คลิกขวา แล้วก็ Copy นะฮะ ขั้นตอนนี้ก็ให้เราทำการกดปุ่ม Back นะฮะ ที่เว็บเบราว์เซอร์ของเรา จากนั้นก็วางเลยนะฮะ คลิกขวา แล้วก็วางนะฮะ แล้วก็ทำการกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะฮะ แล้วก็มาที่การอ่าน ก็แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะ การสนทนา แล้วก็สื่อ ขนาดรูป thumbnail ก็ WordPress ก็ default มาให้ความกว้างเท่ากับ 150 ความสูง 150 เราสามารถปรับได้นะฮะ แต่ในที่นี้คือเราจะ ใช้ การตั้งค่า default จาก WordPress นะฮะ ส่วนลิงก์ถาวรคืออะไร ก็เหมือนกับว่าถ้าเราสร้างเรื่องขึ้นมา แล้วลิงก์ ที่คลิกไปอ่านตรง detail ด้านใน จะให้เป็นในรูปแบบไหน ก็ WordPress ก็มีให้เลือก 1 2 3 4 6 แบบนะฮะ เริ่มกับว่าเรา สร้างเรื่องว่า การสร้าง เว็บไซต์ด้วย WordPress สำหรับผู้เริ่มต้น ถ้า เราคลิกไปที่คอนเทนต์นั้นใช่ไหมฮะ ก็ ถ้ารูปแบบที่2ก็จะตามด้วยปีเดือน วันแล้วก็ชื่อ เรื่องที่เราตั้งเมื่อกี้นะฮะ หรือจะเอาแบบ ปีเดือนแล้วก็ตามด้วยชื่อเรื่อง แต่ในที่นี้ ขอแนะนำแบบ ชื่อเรื่องแบบ ส่วนนี้นะคะ เพราะว่า จะมีผลดีกับเรื่องของการทำเรื่อง SEO นะฮะ จากนั้นก็ให้ทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็ รายละเอียดแต่ละเมนูก็มี ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยววิดีโอต่อไป จะมาสอนเรื่องการ เลือกธีม แล้วก็ลงปลั๊กอิน ที่เราจะใช้ทำเว็บของเรานะฮะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ